ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชีเน่ก็มาตามคำเรียกร้องแล้ว เราจะมาทำ Uni Vlog ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าแบบเราใช้ชีวิตมหาลัยเป็นยังไง เราเลือกวันอังคาร เพราะว่าเราเรียนทั้งเช้าบ่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็มีไปต่อยมวยด้วย อีเวนต์ก็จะเยอะนิดนึง รอชมในคลิปเลยค่ะ
Is contacting a PR agency. Very likely there will be a media relation. It's actually a tool to make sure that
ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักนะคะทุกคน เราก็เลยแบบว่าเดินลงมา โรงอาหารไปซื้อน้ำพี่แมนกันค่ะ ปวดหลังมาก พี่แมนขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยนะคะ อันนี้เป็นเมนูประจำของเราในวันที่เราไม่อยากกินหวานนะคะทุกคนก็จะเป็น English Breakfast Tea จาก Twining สาขา นี่ร้านพี่แมนก็คือพี่คนเมื่อกี้ที่เราแปะคลิปไป <laughs> จริงเหรอ
Yeah, I know Shine, but double M?
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
ถูกต้อง
กินอะไรคะ
กินคะน้าหมูชิ้นค่ะร้านนี้
ร้านสอง ร้านสองเออเราเป็นท่ารักร้านสองทุกคนเลย มากินได้นะทุกคน เพราะว่าคนนอกก็เข้ามากินได้เหมือนกันลองหาดี
ไม่แต่เพื่อนราคาดีมาก อร่อยมาก ให้เยอะด้วย
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคะสาว
ไปเรียนที่บ้านเช
เราจะผ่านอะไรก่อน
สามย่านค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ซื้อน้ำเต้าหู้
ชนประตูไปแล้ว
อาถรรพ์น้ำเต้าหู้
สุดๆ น้ำเต้าหู้ร้านโปรดนะคะทุกคน
มึ เล็บเท้ามึงสีเหมือน M&M เลยอะจริงเหมือน M&M เลย
ถูก
จริงเหรอมึงกูว่าไม่ใช่นะ
สามย่าน girly ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาอยู่สามย่านทุกวี่ทุกวัน
จริงเหรอ
จริง เพราะว่า
เพราะว่า
ก่อนจะเข้า comm art คือรู้ตัวก่อนแค่แบบ
ว่า
คือพอรู้ตัวก็คือเตรียมตัวสอบเลย อะไรอย่างนี้ใช่
แล้วก็ติดเลย
ติดเลย
คิดจะสอบปุ๊บติดเลย
สอบเทียบแล้วติดเลย
ว้ายเลิศเกินนะคะ อันนี้คือยูทูบเบอร์ตัวอย่างนะคะนักเรียนตัวอย่าง
อยากจะมีคลิปนะคะ แบบว่าเกี่ยวกับ how to เข้า comm art ทั้งรอบหนึ่งรอบสองออกมา
ซัน ได้ค่ะ
นี่นะคะทุกคนร้านนี้ อร่อยไหมยืนยันโดยแม่เราแหละ
อร่อยมากค่ะทุกคนไปลองนะคะ
ดีมากราคาดีมากด้วย คือลด cost ในการกินของหวานสุดๆ
อุ้ยจริง
เรากำลังใช้อุโมงค์เดินข้ามไปที่บัญชีนะคะ นี่ก็คือธีมฮาโลวีนของอุโมงค์เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ คือ mood and tone ถึงแล้วค่ะทุกคน อยู่กงบานแหละ
เต้นเร็วเต้นเร็วชีเน่
เอามันจบเพลงพอดี มันกูเต้นได้นะ กูจะทิ้งกระเป๋าแล้วเต้นเลย ทุกคนอันเนี้ยมันสร้างมาให้สุพนันหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดู โอเคปาเริ่ม เออ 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 เออมิสทิฟเวอร์ เออ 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 เออตั้งไม่เกิดอะไรขึ้น
คือเราขี้นก เรา
นั่งทับขี้นกเลยต้องเปลี่ยนเป็น
ขอดูหลักฐาน
และสิ่งที่เหมือนตังเมที่สุด น้องหมูเด้ง
หมูเร่งดุ้งอ่ะ
หลักฐานนะคะ เราจะมาเปิดหลักฐานให้ทุกคนดู
warning warning
คุณแม่แรงมาก อันนี้เป็นภาพกูจาตานะคะ
โอ้
Good afternoon, everyone.
พวกหนูมาจากห้องป .6 ทับ2
You guys are very lucky because
เอาละ lucky
yesterday the admin staff told me that
ว่า
we might not get this room if they cannot clear
Oh my God.
the room in time. At first we were supposed to go upstairs.
Oh my God, no.
It was lucky that they were able to set up
So lucky, thank you God.
It as integrated marketing communication. Five tools. We have advertising, personal selling, sales promotion. You got a discount. What else?
A song was written called Dumb Ways to Die. It was released as a YouTube video and within a week had over 20 million views and coverage on every television network in the
Are you looking for work? Well, you may want to consider.
กับตันหมูเด้งเวอร์ ไปแล้วเราสละชีวิตออกมาช่วยเพื่อนสละชีวิตออกมาช่วยเพื่อนขอบคุณมากที่มารับสองตัวนี้ก็คือเดินมาไม่รู้ ก็ตอนพวกกูมาฟ้าสว่างสดใสมากไม่มีท่าทีว่าตรงตอนนี้ฟ้ามันสว่างเต็มเลยเนี่ยค่ะทุกคนต้องปิดก่อนนะเพราะว่าฝนตกหนักมาก ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่เรียนต่อยมวยแล้ว คือช่วงนี้กลับมาต่อยมวยนะคะทุกคนคือแบบช่วงที่เราต่อยจริงจังเราไม่ได้ ลง YouTube เลยแบบทำคลิปน้อยมาก แต่ช่วงนี้ก็กลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ productive I mean more fit อะไรอย่างงี้มากขึ้นนะคะ แต่ว่า เราก็คือจะมีกระเป๋า แล้วก็จะมีนี่สิ่งที่เราซื้อเอง แล้วก็แบบเพื่อความสะอาดก็ต้องซักบ่อยๆนะคะ คือผ้าพันมือเอาไว้ต่อยมวยเนาะ แล้วเราก็ เดี๋ยวจะมัดผมก่อน เพราะว่าเวลาต่อยมวยมันก็จะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมียกเวทก่อนด้วย มันก็คือเป็นความฟิตแบบขั้นสุด ตอนนี้เราก็ถักเปียเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โดยอาโกนั่นเองนะคะ เป็นช่างทำทุกอย่างให้เราแล้ว โอ๊ย ปัดเป๋ทำไม ตอนนี้เราก็ต่อยมวยเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินมาหาอะไรกินใน food court เนาะ เพราะว่าเราต้องเติมแคลอรี่ เติมสารอาหารลงไป เดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่กินก็ไม่น่าจะดีขนาดนั้น <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะ เราซื้ออะไรมาเอ่ย ส้มตำแล้วที่บ้านมีไก่ทอดทุกอย่างโซเดียมไขมันมาเต็มครบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องบอกไม่เป็นไร แต่เราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกมื้อนะคะทุกคน มื้อเช้าเราก็กิน healthy มื้อกลางวันเราก็ไม่ได้ healthy มากแต่แบบ nutritious ไม่ทอดไม่อะไรเป็นต้มยำต้มต้มกับผัดกะเพราก็นิดนึงแต่อย่าไป concern มากทุกคนคือชีวิตมันต้องกินนะ ทุกคนตอนนี้ชีเน่ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็น vlog ที่ไม่ได้ยาวมาก ใครที่มีคอนเทนต์อะไรอยากจะให้ชีเน่ทำนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของเราแบบประมาณนี้จริงๆ ที่เป็นชีวิตประจำวันในช่วงนี้นะคะ บ๊ายบาย